ค่อยๆไปค่อยๆไป ติดกันหน้า ติดกันหน้า คนหน้า ด้วย หน้าด้วย โอ้
เอาผ้าห่มที่ออกมาพี่จะได้ออกได้ ค่อยๆพี่ค่อยๆขยับโยกขาของพี่เอง มันติด
ด้านหลังด้านหลังเป้ด้านหลังเป้
ประคองบอดนะประคองบอดให้บอดร่วงนะ โอเคโอเค ลองบอยครับผมทำตามผมถัง
มันนี่
ไปอย่างนั้นวะน่ะ
สรุปต้นอะไรป๋อง
กะเพรา
ต้นกะเพรา
ใบยี่หร่า
ใครถึงคนแรกอ่ะ ใครถึง
ใช่ใช่ดอกเหลือง พี่อ่ะ พี่อ่ะ ใช่ใช่ดอกเหลือง
ไป ไป
ใช่ใช่
สาวสิบ เรียกว่าข่าวสยาม
ถ่ายรูปให้พูดหน่อยเอาไหม
ข่าวสยามระยอง6-1 ต้องเรื่องครับ
แดงแล้วแดงแล้ว ออกเลยพี่แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้วพี่แดงแล้ว เขียวแล้วเขียวแล้ว
อาการครับมีสติไหมครับ
มีครับมีครับ
ใช่ครับอัดก๊อปปี้เลยครับ คือตรงๆเลยคือไม่มีการเบรกไม่มีการหักหลบใดๆทั้งสิ้นครับคือชนเต็มๆเลย
ก็คือขับมาชนก็พุ่ง
ใช่ครับพุ่งเข้าชนเลยครับเต็ม
สาเหตุที่เกิดขึ้นเรามองเลยว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแน่นอนเลย
ๆแน่นอนครับเพราะว่า ผู้บาดเจ็บเองก็พูดว่าหลับครับ
ผมว่าจังหวะถ้ารถจอดอยู่มันอาจจะไม่แรงขนาดนั้นแต่ดูความเสียหายของรถมันแรงมาก
ก็คือเท่ากับชนสามคันเลย
ใช่ครับมีรถโอ้มีพระดีด้วยนะพี่ผมว่าโชคดีนะมีพระคุ้มครอง ผมยังบอกเขาเลยเขาก็ยังพูดคุยตอบโต้
พอเราเห็นสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ย เรามองว่าไงเขาน่าจะศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีอยู่นะ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เขาครับ ขนลุกเลยใช่ไหม แต่จากที่เรามองไม่น่า
โอ้ไม่น่ารอด
ใช่ไหม
ไม่น่ารอดเลย
แต่จะรอดแต่ก็น่าจะเจ็บหนัก
ใช่แต่นี่คือ ไม่เป็นอะไรเลยแค่มีบาดแผลถลอกทางด้านร่างกายแล้วก็
ถลอก
แผลที่ ใบหน้าด้านขวาแค่นั้นเอง
แล้วก็ ปวดตรงข้อเท้าซ้ายแต่ไม่หักนะครับไม่มีแผล
ไม่มีแผลชะกันไม่มี
ก็เอาเป็นว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ
ผม
เรื่องพวกนี้มองไม่เห็น
คือเรากำลังจะไปที่ไหนอะคะ
จะไป มาบตาพุดครับจะไปบรรจุงานที่มาบตาพุดครับ
คือวิ่งตู้เปล่ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นทำติดไฟแดงอยู่เหรอ
ใช่ครับจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็ ตุ้มมันก็
เอาได้ยินเด็ดเสียงดังตุ้มใช่ไหม
ครับทีแรกผมนึกว่าผมไป ใส่เกียร์คาไว้แล้วไปหลงปล่อยคลัตช์
แล้ว
ตั้งสติได้ก็ไปดูมองกระจกหลังก็เห็นพวกไอ้ สินค้าเขาครับพวกต้นไม้เขา เต็มท้ายรถ <laughs> ก็เลยรีบลงไปถามไปดูเขาครับ
ค่ะแล้วเขาตอบเราไหมตอนนั้น
ถามตอบรู้เรื่องครับ
อ๋อเขาว่าเขาเป็นอะไรมาเอ่ย
เขาหลับ
อ๋อเขาก็บอกว่าเขาหลับมา
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีรอยเบรกเลยครับ เข้ามาเบรก
คิดว่าเขามาเร็วมากไหมคะ
ก็น่าจะระดับนึงครับแล้วรถหนักด้วยครับ
แล้วรถตัวเองไหลไปชนกับคันหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนที่ไหลไปเรายังไม่ได้เคลื่อนตัวใช่ไหม
ยังครับๆจอดเพิ่งจอดครับจอด
จอดอยู่เฉย
ยังไม่ถึง1 ถึง 10เลยครับก็ตุ้มมาเลยครับ
อ๋อเพิ่งจอดดึงเบรกมือเรียบร้อย
ใช่ครับ
หรือว่ากำลังจะดึงเบรกมือ
ใช่ครับ ก็ดึงแล้วครับ
อ๋อดึงเบรกมือเราด้วย
ครับ
อ๋อ
แล้วมาโดนมันไปโดนไอ้พวกสายลมหางของผมมันขาดมันก็เลย ไหลไปได้ครับ
อ๋อสายเบรกมันสายลมเบรก
สายลม ครับ ไอ้คนที่เขามาชนเขาก็ยังได้สติถามตอบรู้เรื่องดีครับ
เห็นในมือเขากำพระอยู่ไหมสังเกตไหมคะในมือเขากำพระอยู่
ใช่ครับเขากำพระอยู่
เหรอถามไหมว่าพระอะไรอ่ะ
ไม่ได้ถามครับ พอเห็นเขาถามตอบรู้เรื่องก็ อุ่นใจในระดับหนึ่งนะครับ กลัวเขาจะเป็นอะไรเยอะ แต่ถ้าเขาไม่ติดคอกอ่ะ ไม่ติดคอกไอ้บนหลังคาเขาอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะเข้าไปถึงเข้าไปลึกกว่านี้ครับ
อ๋อ เท่ากับถือว่าเป็นความโชคดีของเขาเนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ถึงเป็นนะคะ
แรงกระแทกข้างหลังครับแล้วน่าจะไปโดนพวกขาเบาะครับ
อ๋อค่ะตัวเองก็เลยมีรอย